ไปดูทางด้านของ Reading บ้างนะคะ สตีฟ คลาร์กค่ะเอ่อขออภัย สตีฟ คลาร์กนะคะ สั่งลูกทีมเล่นเต็มที่แน่นอนในการเจอกับ ไทยแลนด์ ออลสตาร์ นะคะ ซึ่งเขาหวังจะสร้างความประทับใจและเป็นการเพิ่มฐานแฟนบอล Reading ในไทยให้มากขึ้นด้วยค่ะ Reading เอฟ ซี นะคะสโมสรในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนั้นขนนักเตะชุดใหญ่มาเต็มสูบพร้อมเจอกับทีม ไทยแลนด์ ออลสตาร์ นำทีมโดยแอนทอน เฟอร์ดินานด์ พาเวล โพเกรปเนียก ฮาวร็อบสัน คานู อาลี อัลฮับซี พอล แม็กเชน ขณะที่ทีม ไทยแลนด์ ออลสตาร์ นั้นภายใต้การคุมทีมของซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง เป็นชุดที่ผสมผสานทีมระหว่างชุดปรีชุดโอลิมปิกและชุดคัดเลือกฟุตบอลโลกนะคะนำโดยสารัชอยู่เย็นชนานันท์ป้อมบุปผาทิติพันธ์พ่วงจันทร์ค่ะ
Real privilege to be here in, in Thailand, and the, the land of the, the shareholders at Reading Football Club. So a chance for us to come out here and, and show everybody what Reading Football Club is all about.
สตีฟ คลาร์ค่ะกล่าวว่าการมาประเทศไทยครั้งนี้เป็นครั้งแรกของ Reading นะคะแต่ว่าเป็นครั้งที่สองของเขาคลาร์กพร้อมสั่งลูกทีมเล่นสุดฝีมือหวังสร้างความประทับใจให้กองเชียร์และอยากจะสร้างฐานแฟนบอลของทีมในไทยให้มากขึ้นแม้ตอนนี้ Reading จะไม่ใช่ทีมระดับพรีเมียร์ลีกแต่คลาร์กก็เชื่อว่าทีมดีพอที่จะเลื่อนชั้นได้อีกไม่นาน ส่วนทางด้านซิโก้ค่ะยอมรับว่าเป็นเรื่องที่ดีที่ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมระดับมืออาชีพและเป็นโอกาสสำหรับนักเตะไทยที่มีความสามารถที่จะได้เล่นในลีกแชมเปี้ยนชิพเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่านักเตะไทยมีศักยภาพแค่ไหน และก่อนจะเตะในวันพุธนะคะ Reading ก็เตรียมที่จะเปิดอบรมคลินิกฟุตบอลในวันพรุ่งนี้ด้วยในเวลา สิบหกนาฬิกาที่สนามสุพัชลาไสยค่ะซึ่งจะมีสตาฟโค้ชนำความรู้และเทคนิคต่างๆมาฝึกสอนให้เยาวชนเพื่อพัฒนาฝีเท้าให้มีศักยภาพเทียบเท่ากับต่างชาติและยังปูพื้นฐานสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพอีกด้วยค่ะ